ทรัมป์คืนเวทีสหประชาชาติ กาซาและยูเครนวิกฤตหนัก โลกจับตาการประชุมสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ สมัยที่ แปดสิบ ที่กำลังจะมาถึง ท่ามกลางความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นทั่วโลก อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ซึ่งกำลังหาเสียงเพื่อกลับคืนสู่ตำแหน่ง ได้ประกาศว่าจะเข้าร่วมการประชุมในฐานะผู้สังเกตการณ์สร้างความสนใจอย่างมากต่อท่าทีของเขาที่มีต่อความขัดแย้งระหว่างประเทศ การประชุม UNGA ครั้งที่ แปดสิบ นี้เกิดขึ้นในขณะที่วิกฤตด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซารุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังจากการโจมตีเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้ว สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลง จากการสู้รบที่ดำเนินอยู่ และความยากลำบากในการส่งมอบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ประชาคมระหว่างประเทศเรียกร้องให้มีการหยุดยิง และการเข้าถึงความช่วยเหลืออย่างไม่มีข้อจำกัด ในขณะเดียวกัน สถานการณ์ในยูเครนยังคงน่าเป็นห่วง การสู้รบที่ยืดเยื้อส่งผลกระทบอย่างหนักต่อพลเรือนและความมั่นคงของภูมิภาค แม้จะมีความพยายามทางทูตหลายครั้ง แต่ยังไม่มีสัญญาณของการแก้ไขปัญหาอย่างสันติภาพในระยะใกล้ ผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเตือนว่า การกลับมาของทรัมป์อาจส่งผลกระทบต่อการทำงานของสหประชาชาติ และอาจทำให้ความพยายามในการแก้ไขความขัดแย้งซับซ้อนยิ่งขึ้น เนื่องจากนโยบายต่างประเทศของเขาในอดีต มักจะเน้นการดำเนินการแต่เพียงฝ่ายเดียวมากกว่าการทำงานร่วมกัน สิ่งที่ต้องจับตาคือท่าทีของทรัมป์ต่อวิกฤตในกาซาและยูเครน เขาจะสนับสนุนแนวทางการทูต หรือจะเน้นการใช้มาตรการที่แข็งกร้าวขึ้น การประชุม UNGA ครั้งที่ แปดสิบ นี้จะเป็นบททดสอบสำคัญสำหรับความสามารถของประชาคมระหว่างประเทศ ในการจัดการกับความท้าทายระดับโลกที่เร่งด่วน และอนาคตของความร่วมมือพหุภาคี ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้น